มีเพียงสองแปลงเท่านั้น มองเห็นวิวเขาใกล้เมืองห่างจากปตทเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง รีบมาดูมาจองกัน มองเห็นวิวเขา ราคาถูกเวอร์มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้โอจะพาทุกคนมาชมที่ดินแปลงสวยๆบรรยากาศดีๆมองเห็นวิวเขาชัดๆและที่สำคัญคือการเดินทางนั้นเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยถนนเส้นที่โอเดินอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะส่วนที่ดินที่โอจะพาทุกท่านชมคืออยู่ตรงนี้ค่ะทั้งหมดมีอยู่สองแปลงมีแค่สองแปลงนะหมดแล้วหมดเลยนะคะจริงๆแล้วเจ้าของตั้งราคาขายไว้นะคะตรงนี้ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่ว่าตอนนี้นะคะเจ้าของต้องการขายด่วนมากๆใครที่กำลังมองหาที่ดินจังหวัดนครนายกอยู่ในเมืองนะคะใกล้เมืองเดินทางขึ้นไปถนนศรีนาวาห่างกันแค่สามร้อยเมตรลองมาดูแปลงนี้เจ้าของให้ในราคาไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะที่ดินตรงนี้มีอยู่สองแปลงนะคะเนื้อที่แปลงละสองไร่ด้วยกันแต่ละแปลงนะคะหน้ากว้างติดถนนประมาณนะคะหกสิบเมตรความลึกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรรวมแล้วจะได้เนื้อที่แต่ละแปลงคือสองไร่มีอยู่สองแปลงรวมแล้วสี่แปลงนะคะซื้อแปลงเดียวนะคะ น้อยไปก็ซื้อสองแปลงซะเลยก็ได้นะคะพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลศรีนาวานะคะอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกการเดินทางตรงนี้นะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเราจะไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านนะคะเลยไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะหรือว่าเราจะไปปั๊มปตทศรีนาวาห่างกันจากตรงนี้แค่ห้าร้อยเมตรหรือว่าเราจะขึ้นนะคะถนนศรีนาวาห่างกันสามร้อยเมตรมีเพื่อนบ้านล้อมรอบไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าแปลงใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะคะเดินทางสะดวกสบายถือว่าที่สุดแล้วนะคะแล้วก็มองเห็นวิวเขาธรรมชาติสุดๆเลยที่ดินราคาแบบนี้นะคะค่อนข้างจะหายากเลยที่อยู่ในเมืองนะคะราคาตกตารางวาละเพียงแค่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองก็ถือว่าถูกมากๆเลยราคาว่าถูกแล้วเจ้าของรวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยที่ดินตรงนี้นะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงลองมาดูมาชมกันนะคะปัจจุบันเป็นทุ่งนาอยู่นะคะไม่ใช่ทุ่งนาหรอกก็คือทำนานะคะแต่ว่าณตอนนี้มีการเกี่ยวข้าวออกไปแล้วนะคะแต่ถนนหนทางสะดวกสบายมากๆแต่ที่นี่นะคะโอชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนี่มีลำรางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่หน้าที่เราเลยนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นที่ดินของเจ้าของนี่แหละแต่เจ้าของเนี่ยคือยกให้เป็นสาธารณะเลยนะคะ ดังนั้นเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำวันนี้นะคะ มีน้ำปล่อยลงมาจากเขื่อนพอดีเลย ซึ่งเวลาที่เราแบบมีน้ำไหลผ่านหน้าที่เรานะบรรยากาศฟินมากๆเลยทุกคน ไม่ต้องไปหาที่ดินติดลำธารที่ไหนนะ นี่คือของแท้ของที่ดินตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ หน้าน้ำหลังเขานี่คือเขาชัดๆอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนน้ำคือมีทั้งตรงนี้แล้วก็มีทั้งตรงนี้ เดี๋ยวพาดูก่อนดีกว่า มา มาดูกัน ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือถนนสาธารณประโยชน์กว้าง ห้า เมตรนะ เอาจริงๆไม่ใช่ ห้า เมตรหรอก หก เมตร เจ็ด เมตร แปด เมตรเลย เพราะว่าที่ดินของเราจริงๆเลยตรงนี้นะคะนี่ลำธารเนี่ยอยู่ในที่เดิมของเจ้าของเลย แต่เจ้าของยกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ดังนั้นเราจะมีพื้นที่นะคะ เหลือที่เอาไว้ขับรถเข้าออกที่เป็นถนนประมาณ ห้า เมตรนะคะนี่ ตรงที่เราจอดรถอยู่ทุกคนสังเกตนะ จะมีเสาสีแดงๆอยู่ต้นหนึ่งปักไว้กลางถนนนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้วางขวางอยู่ เพราะว่านะคะแม่ชาวบ้านที่ทำนานะคะขับรถ เกี่ยวข้าวเข้าออกตรงนี้นะคะ จะทำให้ถนนเราพัง ก็เลยเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แต่จริงๆเข้าออกได้สะดวกสบายนะ เป็นถนนสาธารณะแล้วนะจ๊ะ นี่เลย ที่เราต้องปิดไว้นะคะ รู้ว่าเป็นสาธารณะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังขายที่ตรงนี้อยู่นะคะ แล้วถนนหนทางของเราถ้าพังไป ไม่มีใครซ่อมให้นะคะ ที่ดินทั้งสองแปลงอยู่ตรงนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ มองเห็นวิวเขา นี่เลย เห็นไหม มองเห็นวิวเขาชัดๆ มีเพื่อนบ้านเดินทางเข้าออกสะดวกสบายแบบนี้ ราคาเพียงแค่ไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ใกล้เมืองห่างถนนใหญ่ถนนหลัก ถนนลาดยาง ถนนศรีนาวา สามร้อย เมตรเองนะคะ ไฟฟ้าและประปาก็จะห่างจากเราประมาณ หนึ่งร้อย เมตรได้นะคะ อยู่หน้าแปลงใหญ่นะคะ นี่เลย มีอยู่สองแปลง แต่ละแปลงนะคะ รูปแปลงเกือบเกือบสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ หกสิบ เมตร ความลึกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร รวมแล้วจะได้เนื้อที่ สอง ไร่ต่อหนึ่งแปลง เรามีเพียงแค่ สอง ไร่ สอง แปลงเท่านั้นเอง หมดแล้วหมดเลยนะคะ จุดสิ้นสุดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะมีการปักเสาปัก หลักหมุดปักธงไว้ให้นะคะ ชัดเจนแล้ว นี่คือถนนลำธารสาธารณะนะคะ อยู่หน้าที่เรา มีน้ำไหลสวยๆแบบนี้ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ หายากนะทุกคน หาที่ดินสักแปลงหนึ่งที่ด้านหน้าเรามีแหล่งน้ำ ด้านหลังเป็นวิวเขา นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้าน เป็นสวนมะม่วงมะม่วงนะคะนี่ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ อ่า สนใจนะคะ รีบมาดูมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลย ที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ แต่ว่าเป็นที่ที่ แบ่งโฉนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโฉนดพร้อมโอนทั้งสองแปลงเลย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ตรงนี้ปัจจุบันเจ้าของยังทำนาอยู่ แต่ถ้ามีคนซื้อก็ไม่ทำแล้วนะคะ ตรงนี้เหมาะที่จะทำอะไรบ้างนะคะ เท่าที่โอดูนะ เราสามารถที่จะทำเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะคะพูลวิลล่า ซื้อไว้เพื่อพักผ่อนพักตากอากาศทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าใกล้แหล่งน้ำมีน้ำนะคะ ส่งผ่านจากเขื่อนขุนด่าน นะคะ ตลอดนี่เห็นไหม ตอนนี้นะคะเจ้าของก็ผังน้ำเข้าในที่ตัวเอง เห็นไหม เนี่ยเราอยากได้อารมณ์แบบนี้นะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำแบบนี้ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ซื้อไว้เราจะทำรีสอร์ทก็ได้ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ยังเหมาะเลยพัฒนาดีๆ ที่ดินแถวนี้นะทุกคนมองเห็นเทือกเขาใหญ่เลยเห็นไหมนี่อยู่ตรงนี้ ที่ดินแถวนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาขายกันราคาไร่หนึ่งผืนใหญ่ๆเลยนะ ไร่หนึ่งคือหนึ่งล้านห้าแสนบาทขึ้นไปนะคะ แบบแปลงใหญ่แผผืนใหญ่เลย แต่ถ้าเป็นผืนเล็กๆ ราคาหนึ่งไร่ก็อยู่ประมาณสองล้าน สองล้านห้านะคะ เพราะตรงนี้ใกล้เมืองมากๆ ขับรถขึ้นถนนใหญ่แค่นิดเดียวเองนะคะ ทุกคน เนี่ยดูสิบรรยากาศดีๆแบบนี้ มองไปทางไหนนะคะ เป็นวิวทุ่งนาเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ที่ดินนครนายกตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะหาราคาแบบนี้ บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากมากๆแล้วนะ เพราะยิ่งนับวันนะคะ ขยายตัวเมืองเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งคนกรุงเทพเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เลยทำให้ที่ดินเนี่ยราคาเพิ่มตามไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่างจากปั๊มปตทเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าเดินทางสะดวกมากเลยนะ ปั๊มปตทมีทั้งเซเว่นนะคะ มีร้านอาหาร มีอ่าร้าน เครื่องดื่มต่างๆ ที่เราสามารถที่จะสะดวกสบายในการ จัดซื้อจัดหาได้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลขนะคะ สามสองสามเก้า หรือถนนศรีนาวาเนี่ย สามร้อย เมตรเอง ห่างจากแยกศรีนาวา สองจุดแปด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงเรียนชุมชนวัดศรีนาวา สองจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ หรือว่าห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนาวา สอง กิโลเมตรเอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีนาวา สองจุดหก กิโลเมตรนะคะ ตัวเมืองนะคะ นครนายกนะ จะมีทั้งโลตัส มีทั้งตลาดสดนะคะ ธนาคาร โรงพยาบาล สถานีตำรวจห่างจากตรงนี้ ห้าจุดห้า ถึง หก กิโลเมตรเองนะคะ ถือว่าเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากโรงเกลือนะคะ แวะช้อปปิ้งได้ หกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะไปวัดหลวงพ่อปากแดงก็จะห่างกัน หกจุดเจ็ด กิโลเมตรเช่นกันนะคะ ใครที่จะมาจากกรุงเทพนะคะ เริ่มจากฟิวเจอร์เนาะ ห่างกัน แปดสิบสาม กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ห่างกัน หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากเขื่อนขุนด่านนะคะ เราจะไปเที่ยวเล่นนะคะ ชิลๆ ขับรถเล่นห่างกัน สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะทุกคน ราคาไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละเพียงแค่ สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะหนึ่งแปลงเท่ากับสองไร่นะคะสองไร่เท่ากับหนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะคะรวมทุกอย่างให้แล้วนะคะใกล้แหล่งน้ำบรรยากาศดีๆแบบนี้รีบมาซื้อมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะคะ การพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยที่ดินเปล่านะไม่รู้จะพาดูอะไรบ้างนะคะมีต้นหญ้าใบหญ้ามีต้นข้าวนะคะก็ประมาณตามนี้เลยแต่ที่แน่ๆคือวิวสวยมากๆนะจ๊ะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ